คุณผู้ชมรู้หรือไม่คะว่าวันนี้ 3 ธันวาคมของทุกปีเนี่ยถูกกำหนดขึ้นให้เป็นวันผู้พิการสากลนะคะ โดยในปีพ.ศ. 2525 ค่ะ องค์การสหประชาชาติได้สถาปนาให้วันที่ 3 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคนพิการสากล หวังกระตุ้นการส่งเสริมคุ้มครองสิทธิ์ของคนพิการทั่วโลกค่ะ ข้อมูลจากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในปี 2567 ประเทศไทยมีคนพิการมากถึง 2,186,769 คน คิดเป็น 3.31% ของประชากรทั้งหมด โดยคนพิการต้องใช้ชีวิตประจำวันด้วยความยากลำบากค่ะ ตามสภาพความพิการที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นความพิการทางสติปัญญา ทางการเห็น ทางการได้ยินสื่อความหมาย ทางการเรียนรู้ ทางจิตใจ พฤติกรรม ออทิสติก และความพิการทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกาย ที่มีจำนวนมากถึง 51% ของคนพิการทั้งหมด โดยในประเทศไทยมีสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย องค์กรชาติที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนงานคนพิการทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกาย ได้ดำเนินการหลายโครงการด้วยกัน ทั้งในด้านกฎหมาย ด้านสิทธิ ด้านการแพทย์ ด้านการศึกษา ด้านอาชีพ ด้านกีฬา และในด้านสังคม เพื่อส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการค่ะ